น้ำตาต้องเช็ดคุกเข่าในวันที่หนึ่งต้องเสียใจ กับเพียที่มันเน่า ว่าที่ถือปืนและมือซ้ายที่ถือแก้วเหล้า กับชีวิตที่ที่ที่ฝากไว้ที่ตีนภูเขา รักเธอ รักกัน เรารักกัน ไป ไหน
เตียวจะแจ๊กอะ ก็ก๋วยเตี๋ยวเอามามาเตียวมาเตียวมาเตียวมันธรรมชาติเนาะกะ
เขาถ่ายผมมาจอน
เตียวสโลมาเตียวสโลมา
โอ้โห
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่เคยมาถ่ายรูปเพลง
น้อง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 ไง
เจเจ วู้ฮู้ เจ วู้ฮู้ เพื่อนปัน โผล่แน่มา วู้ฮู้เจเอามาไอ้ป๊อตเขาจะขึ้นเลย
เออ ไปจุกไปย่าไว้กินอ่ะ
ป๊อตเอามาโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผมและขอต้อนรับเพื่อนๆนะฮะเข้าสู่ครอบครัวของ YNP ครับผมวันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะผมมีศิลปินมาอยู่ผมสามท่านด้วยกันนะครับผมและวันนี้เขาจะนำบทเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็รับรองว่าเพื่อนๆไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะฮะและก็ตอนนี้นะฮะผมว่าถ้าเพลงนี้ถูกปล่อยออกไป YouTube ระเบิดแน่นอนครับผม ไม่รู้ครับมันระเบิดเพราะอะไร <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนิวเคลียร์จะลงได้นะฮะวันนี้ผมผมจะแนะนำเพื่อนๆนะที่มาอยู่กับผมนะ ท่านแรกเลยครับผมนี่เลยครับผม
โอ้โหท่านแรกเลยเหรอ
สวัสดีครับผมนี่ฮะเขาชื่อว่าพี่ ปอนนะฮะเป็นนักแคสเกมนะฮะนี่ครับผม
โปยพี่โปย พี่พี่โปย
ดูจากมือของเขานะฮะอนาคตเขาจะทำตัวให้เป็นนักแคสเกมนี่สุดยอดเลยครับผมท่านต่อไปเลยนะครับผม อ่าไม่เอานะตอนนี้ก่อนนะ <laughs> นี่ครับผมโอ้โหสายยันพี่เป้านะฮะพี่เป้าเองนะครับผมเอ้า
สวัสดีครับ
ไม่เพิ่มอะไร
เอาอะไรเอ้ยเอ้ยพี่เจนะฮะเจสันยังนะครับผม
ก็เลยเปล่า ครับผม ครับผม
เป็นยัง
เออโอ้คนหล่อวะ
แก่มากมึงเลย
โอ้พี่เจมาช่องผมนี่มีคนดูเป็นล้านนะ
ไอ้ยาวร้านคนดูเลยนะฮะ
เออ
ร้าน
ร้านประชุมร้านประชุม นี่ครับและคนนี้ขาดไม่ได้เลยฮะพี่ขวัญครับผม
โอ้ยมันสุดยอด
หลายคน
สวัสดีทุกคนนะฮะ
หลายคนบอกว่าพี่ขวัญให้พี่ขวัญมาเป็นตากล้องให้ผมดีไหมนะครับสมัครเป็นตากล้องผมหน่อยก็พี่ขวัญก็ต้องทำงานในช่อง M PENG C และตอนนี้นะฮะพลาดไม่ได้เลยนะฮะนะนะฮะผมอะไรพี่ขวัญ
ปอนเอาลูกสาวให้ดูครับ
อ่าพี่ขวัญไม่ได้นะพี่ขวัญโอเคครับผมแล้ววันนี้จะทำอะไรกันครับผม
วันนี้วันนี้พี่หนุ่มจะมา ให้เราชิมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เราก็ทำอาหารที่เหลือนะ
อ่าชิมอีกแล้วชิมอีกแล้ว เออ
วันนี้ก็จะมาแคมปิ้งนอนกันที่นี่นะครับผม
ชับ
ก็นั่นแหละก็
ฉลองฉลองวันใหม่
ฉลองวันใหม่แล้วก็วันนี้เรารวมตัวกันด้วย
นี่ครับผม
จากช่อง M PENG C นะครับผม
ใช่ของช่องอ่าไปดูได้
ขาดพี่ไกด์เนาะไปดูไปดูในช่องของ
ใช่ใช่
M PENG C ได้เลยว่าที่เราทำอะไรกันมานะครับผม
ครับผม
ครับผม
นี่เลยครับผมเพื่อนๆก็บรรยากาศตอนเย็นแบบนี้นะและคืนนี้เพื่อนๆ M PENG C ก็จะนอนที่นี่นะจะนอนด้วยกันที่นี่เลยพี่เจก็จะนอนนะ
ครับผม ครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะนอนข้างในที่มีมุ้งพี่หนุ่มจะนอนข้างล่างนะครับผมว่าตอนนี้มีมุ้งอันเดียวนะฮะชวนกันนอนสามคน
เออ เออเออ
นะไม่เข้าใจความคิดพี่เขาเหมือนกัน
นี่ครับผม
นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีวิวห้องนอนก่อนนะ
อ่า
แต่ยังไม่ได้เปิดไฟนะฮะ
ไฟไม่ได้เปิดเลย
ไฟก็ไม่เปิดนะครับผม
พี่เจเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อน
จัดไปผมก็เสียบแล้ว
เสียบแล้วครับ
นี่
นะเมื่อกี้ฮะ
โอ้นี่ครับผมอาหารของ M PENG C นะฮะที่ทำเมื่อกี้ แกงอะไรนั้นต้องไปดูเองนะมืดๆหน่อยนะ
ครับเมื่อกี้หมาพี่หนุ่มหายไปตัวนึงนะครับไปอยู่ในจานได้แล้ว
หาพี่เจ ฮะ ออมหมาผม
ครับผม
แปลก
ท้องฟ้า
ไอ้ปอนจุกก้นแห่อย่างเงี้ย
เปลี่ยน โอ้ยเฮียแล้วเราแบบแต่งเพลงแบบได้ท่อนมามามาว่าล่ะ
โอ้เอาใหม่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 
ว่าล่ะ อันนี้เสียงแต่งสดนะ
เอาใหม่ครับผมโอ้ยปอนจู่ๆล้วงก้นผมอ่ะเพื่อนเขาอยากจะทวารหนักผมอ่ะ
ตะวันเริ่มรับฟ้า
เอาพี่เจเจเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้พ่อแม่เลย
ลืมหมด
เริ่มหมดแล้ว
อ้าว
<laughs> ลืมมาละ
อ่ะลองลองเลยลอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาโอเคขึ้นมาเลยพี่หวาน
ตะวันเริ่มรับฟ้า
ตะวันเริ่มลับฟ้า
เมฆมาใหม่ หิงมาต้องสอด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  สอดแล้ว
เนื้อมันวนไงถ้าสอดนะ
เนื้อมันวนไงเออ
มันวนด้วยหรือเปล่า
มันวนไม่ออก
มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงนี้
ตะวันเริ่มลับฟ้า เมฆก็กลายเป็นสีเทา เจ
อยู่กับวันเงาเงา ที่ไม่มีใครคอยเคียงข้างกัน
ตะวันเริ่มมืดมิด
เลิฟมืดมิด
ชีวิตก็ติดอยู่ตรงที่เดิม
ตรงที่เดิม
ไม่มีอะไรมาเพิ่มเติม
ไม่มี
ติดกับความเหงา
เลย โอ้โหครับผม
วันนี้ ได้พบเธออีกครั้ง หนึ่ง ดวงใจเงาเงา ที่คอยแต่เขาเรื่อยมา
หัวหา ฮู้ฮู
เนื้อหายว่าเราเพิ่งมาน่ะ
เป็นไงพ่อไหมพ่อไหมพ่อไหมพ่อ
โอ้โหเพื่อน
อ่า
ต้องไปหาฟังดูนะ
ไม่หาฟังครับ
อ๋อไม่มันต้องดูที่ช่องนี้ช่องเดียวนะพี่ขวัญเขาจำไม่ได้แน่นอน
แต่งแต่งสดเลย
เออมันแต่งสดกันไปนะฮะก็บรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะแล้วพี่ปอนก็เดี๋ยวอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ปอนร้อง
โอ้มาได้มาได้มาได้ห้องมาได้
ฮะ ปอน มาได้นะจังหวะเนี่ย
มาได้ มาเอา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 
เอาท่อนท่อนหนึ่ง
เออมาเอา
ท่อนเนื้อชอบชอบท่อนอย่าง
มาเอา
ชอบท่อนไหนอย่างชอบเขาว่าอย่างชอบเขาว่าอย่าง
มาเอา ก็บอกว่ามาเอา
เอาไอ้เมาเขาว่าเมาโอเคปอนแต่งแต่เมา
มาเอาโอเคนุ่มนุ่มนุ่มแต่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
อืมหลังเขาเงียบเงาเงาเงา
มันว่าเมาเมาเนี่ย
หากเธอกลับมา
ว้า
ฉันก็คงไม่เอา
ไม่เอา
เพื่อไปเป็นของเขา เราก็คงไม่เหลืออะไร
อืมโอเคไม่เอานะไม่เอา
หรือมึงจะเอา
<laughs> อ่ะมันจะเอา
เออเออได้ได้ได้เอาไป กำลังจะเล่า
สามสองหนึ่ง
หรือมึงจะเอา
ไม่เอาไม่เอา
โอเคไหม
โอเคอ่ะ
ไม่เอาไง
ไม่เอาอ่ะ
โอ
ไม่เอาไง
้
เออ
ไม่เอาอ่ะเพื่อนโอ้โห
ไม่เอาอ่ะก็คือไม่เอาอ่ะ
พี่ปอนไม่เอานะโอเคเดี๋ยวผมเออเดี๋ยวฝึกร้องเพลงไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปเอาอะไรบางอย่างมาให้เพื่อนๆดิโอเคผม
อ่า
ก็เดี๋ยวจะไปเอาของมาให้เพื่อนๆดูนะ สุดๆเลยก็บรรยากาศเย็นๆนะผมก็อย่าซีเรียสกันไปนะก็เพิ่งถ่ายคลิป M PENG C เสร็จกันไปแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมมาเอาของนิดหน่อย ของอยู่ไหนไม่รู้นะครับหาอยู่ นี่ครับผม แล้วตอนนี้ <laughs> สวัสดีรอบ ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็จะแต่งเพลงกันนะฮะจริงๆก็คือวันนี้ก็คือเป็นการเฉลิมฉลอง บ้านใหม่ด้วยนะที่ผมทำกันแล้วก็ M PENG C ก็มามา มาถ่ายคลิปด้วยกันแล้วก็มาสนุกด้วยกันครับแต่บรรยากาศวันนี้เย็น
สบาย
สบายจริงๆนะแล้วก็ แดดร่มลมตกนะครับผมแล้วก็วันนี้ ผมเซอร์ไพรส์นะฮะ เพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมผมได้เตรียม
เอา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 เลยเหรอ
อ่าอันนี้บางอย่างมาให้นะครับผม
เออ
นะครับผม
เอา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 ยัด
มันสุดยอดจริงๆนะฮะที่ผมทำ
น้ำขาว
นี่เลยครับผม นี่ครับผมอันนี้ผมบ่มไว้ <laughs> เจ
เราน้ำขาว
นี่อันนี้ผมบ่มไว้นะประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับผมก็มาให้เพื่อนๆลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรกับบรรยากาศแบบนี้นะพี่เจนะ
ชิวๆครับ
โอ้พี่ขวัญหล่อมากครับผมดูจังหวะ เดี๋ยวพี่เจเอาถอดหมวกออกจะจะดีมากเลยแสงมันเข้าหัวนะฮะอ่าบังตานิดหน่อยโอเค
ออกเลยเอาเลยรอเลย
อ่ารอรออย่างนี้รอโอเคครับผมพี่ปอน อ่าพี่ปอนรออยู่แล้วครับผมพี่ปอนขอน้ำแก้วแล้ว แก้วอันนี้ไหมอ่ะอันนี้ครับผมนี่ครับผมเพื่อนก็อันนี้เป็นน้ำโค้กนะเพื่อนนะ
เจอคนนั้น เอาไปไหนจะเทเนี่ย โคกหน่อยครับ
อืม นี่ครับผมก็โคกจริงๆนะ
โคกโอ้ยโคกต้องเข้าแล้วโคกต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
โคกจริงๆ
เอาไปมาติดจอยกับมึงเพชรโคกตามอีก
ขอบคุณสำหรับโคกที่ตำ
อันนี้นี่โคกจริงๆนะเพื่อนนะโคกจริงๆเลยไม่ได้ไม่ได้ผสมอะไรนะ
ไอ้หนุ่มแห้งละ
เอาเอา
อ่ะ
เอาเลย
รสชาติรสชาติของโค้กมันจะซ่าๆครับผมมันจะมีความหวาน
อันที่ใส่สตอ
ในตัวผมบอกนี่ครับผมอ่า
อันนี้ใส่สตรอเบอรี่อยู่ไหน
ฮะ
น้ำโคกอ่ะ
โอ้ครับบรรยากาศได้เนาะพี่เจเนาะกับบ้านต้นไม้แล้วคืนนี้
มามามาขามเปีย
คืนนี้คืนนี้ผมจะนอนตรงนี้นะเพื่อนนะ
ครับผม
แล้วก็นอนดูดวงจันทร์ตกดวงอาทิตย์เอ้ยดวงจันทร์ตก
ดวงจันทร์ตก
ดูดวงดาวดวงดาว
ดาวดาว
แล้วเมฆตัวนี้เมฆ
มีเพลงอะไรเกี่ยวกับดาวไหมแต่งแต่งแต่งเพลงเกี่ยวกับดาวสัก
เมฆ อ้าวคืนนี้เดี๋ยวแต่งแต่งแต่งเพลงอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ
สักเกี่ยวกับดาวนะ
เกี่ยวกับดาวโอเคครับผมอ่ะคนละท่อนคนละท่อน
คนละท่อนคนละท่อนนะ โอเคผมขึ้นนะ
คนละท่อนเกี่ยวกับดาวเกี่ยวกับดาวคนละท่อนจำไว้อ่ะ
ได้ไหม
เออให้ให้ปอนไหน
โอ้
อ่า
เออ
ยปอน
ดาวแล้วใครจะผ่อน
อ่ะพี่ขวัญเริ่มเลย
เกี่ยวกับดาว
อ่าดาวเกี่ยวเกี่ยวกับดาวใช่ไหม
เอาพี่ขวัญเริ่มเลยเนอะ ดาวเกี่ยวกับดาว
ไอ้คืนที่มืดมิด ยังมีดาวอยู่หนึ่งดวง ที่ลอยอยู่บนนั้น
ให้หนุ่มไปต่อยนะ
รอเพียงใครสักคน
แต่ดาวดวงนั้น ไม่เหมือนดาวที่ฉันมองหา
เกิดละ
มันคือดาวนภาที่ส่องสกาวอยู่ในใจ โอ้
แต่ดาวดวงนั้น ก็เหมือนอยู่ไกลแสนไกล
ไกลออกไป
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มบอกวัน
ลูกบอกคนสอบอ่ะบอกคนสอบ
ไอ้หนุ่มบอกวันมาแต่งเพลงเหนือน
ลูกบอกคนสอบกำลังใช้สมาธิและความคิดอยู่
มันบอกควรสอบ ไม่ควรหายหมดเรื่องเพลงที่
อ่าอ่าไกล
เอา
แต่ง
แสนไกลไกลแสนไกลเพื่อนไกลแสนไกลใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่ดาวตรงนั้น
แต่ดาวดวงนั้น เหมือนอยู่ไกลแสนไกล ไกลเกินความมาใส่ใจ กับฉันคนไม่มีหัวใจ
เธอเหมือน ดาว ดวงนั้น ยิ่งไขว่คว้าไป เท่าไร ก็ยิ่งไกลออกไปทุกที
ดา วน้อยล่องลอยอยู่ไกลนภา ไกลแสนไกลสุดตา มองไม่เห็นจันทราที่หมู่ดาว
เดี๋ยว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  เอาไว้
เหมือนมันจะไปต่อ
มองไม่เห็นจันทรา ในหมู่ดาวจันทราคือดวงจันทร์มันใหญ่กว่าดาว
ก็มันมองไม่เห็นไงเออ
เอา อ๋ออ๋อดาวมันแสงแสงมัน
แข่งมันน้อยกว่า
ไม่ดาวมันแสงสว่างกว่าไงเอาเพื่อแบบจันทรามันไม่เห็นเลย
อ๋อเอาเอา
เออโอ้ความหมายดีมาก
โอ้ความหมายดีความหมายดี เออ
ก็สภาพบัตเต้ากับบัตตากบอ่ะ หันบัตเต้ากับพี่แต่ก็มาหันบัตเต้าก็
เป็นไงเป็นไงเพลงเราเป็นไงบ้าง
โอ้โทษใคร
ชอบไหมชอบไหม
ฮะ
ง่ายๆใครจะซื้อก็ซื้อ
เอาไปดัดแปลงได้เพื่อนเอาไปดัดแปลงได้เออเอาต่อไปต่อไป <laughs> ก็สนุกกันไปนะสนุกกันไปครับผมแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะให้พี่เจลองนี่คือ อันนี้คือที่ผมทำนะที่ผมคุยคุยนักคุยหนาเลย
อ๋อ พี่หนุ่ม ผลิตน้ำแข็งขายเลย
ไม่ใช่
เอาพี่เจลองลองลองจิบดูนะฮะ
จิบฮะ
อ่าลองจิบดู
โอ้
อันนี้คือกระชาย กระชายครับผม
มา
ไอเจลองก่อนเลย
นี้ก็ปูแล้ว
อะไรเนี่ย
มึงเริ่มตัดผมสั้นแล้ว
มันนักเลยกี้กันนะไอ้หนุ่ม
มานี่เดียวนี่เดียว ลองดูลองดู
กี้กินหน่อยนะ
อืมเอาเลยบอกเดียว
เออเชื่อให้มันเป็นยัง
กินแล้วเถื่อนเนี่ย
อีกรถเถื่อนที่ไหนนี่ก่อน
นี่อารมณ์มันอารมณ์อยู่ หนึ่งสองสามปุ๊บ เป็นกระชายดำมัน
น้ำร้อง
แล้วเถื่อนได้
กระชายดำ มันกระชายดำ
ไม่ใช่ดำนึกไม่ใช่ดำอร่อยนะ นี่
ไง
โอ้ยบรรยากาศมัน
นะ
กระชายกระชาย
สาวแห้ง
น้ำโคกอร่อยมากเลยครับ
เอาพี่เจพี่เจเจจังหวะนี้ต้องลองละอ่ะ
นะยังมาตันได้เย็นด้วย
นี่นี่นี่เย็น
มันมาเย็นละ
โอเค
แก้วเย็นละน่าจะได้ละ
อ่ะเดี๋ยวผมบรรเลงเพลงให้เนาะ
ดูสีดูสีดูสี ปุ้ยสี
อาจจะอีออกแมสเลย
สีแม่เจ้าสีเขาได้ กระชายกินกระชาย
จะลองนะ หวานปากขนาด
ปุ๊บ บ้วนหน่อยปุ๊บ
อืมดี
นะ
ดีแล้วรอบแล้วเยอะเลย
ได้อะ มาอันนี้นี่นี่เป็นเดือนละ
ดีคือ
อืมดีแล้วรอบ
หลายเป็นหลายเดือนละ
แล้วรอบที่กินแรกๆเยอะ
นี่ครับผม
ไหนต้องลองแล้วต้องลองแล้วต้องลองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลอง ลองนะครับผมอันนี้ก็คือการกินให้ให้มันเกิดนี่นะเราก็จะต้องให้แก้ว
ยอมรับว่าดีดีกว่าเยอะ
มันเย็น
เขาเรียกว่าให้แก้วมันเกิดความเย็นอ่าวิขวัญทำเองทำเองจะดีกว่า
จริงๆทำอย่างทำทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เย็นแต่ครับ
อืมจุ่มเลย
นี่ครับผม
อันนี้เป็นถังปูนนะเพื่อนนะ
อื่นเพิ่นแกว่งแก้วผมแกว่งขวดแล้วก็ยกเลย
นี่ครับผมจะทำแบบนี้นะทุกคนนะ
โอ้โห
นี่ แก้ว แล้วตอนนี้ ผมก็จับแก้วออกมาแล้วนะครับไหนว่าแก้ว แข็ง
หายหมดละ
ออกมา พี่หนุ่มเทมา
อ่า โอเคครับผม
ดูครับทุกคนแก้วมันจะเริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มมีไอมาจับเห็นไหมเห็นไหม
ถัง
พอแล้ว
โอเค
ตอนตอนประคำ
ผมมาค้างแล้วล่ะ อืม
กินเขาได้นะกินเขาได้นะครับผม
บ้วนเป็นลิตาลีเลยเดียว
ได้อยู่ไหมขมไหม
น้ำโคกอร่อย
รสชาติ
น้ำโคกอร่อยมาก ไม่หรอ
โคกอะไรมาก จริงๆผมไม่กินเนี่ยผมไม่เป็นคนคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์แล้วนะทุกคน ก็อันนี้มันเป็นแอลกอฮอล์นิดนิดเดียวเพราะว่ามันเกิดจากการหมักนะครับผม นี่พี่เจนี่โหดูแกว่งดูแกว่ง แกว่งแบบเนี้ยถ้าถ้าแกว่งแกว่งแกว่งแรงเกินเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย <laughs> มันจะออกข้างนอก
แต่ถ้าแกว่งแกว่งบ่อยไม่ดีนะเค็มสังเกตได้นะ
แล้ว
แหมมันนิ้วเลยเดียว แหมมันยกซดเลยเนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองกินคนละแก้วแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆช่วงนี้ผมรู้ว่า อ่า ผมอยากจะให้ช่อง เอ็ม เอ ซี เอ่อช่อง YNP เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศครับผม
หืม
เอางี้ดีกว่า
นะฮะ
เพราะว่าผมเห็นหลายคนท้อหลายคนมีปัญหาหลายคนเศร้า หนึ่งเพลงสุดท้ายครับ กินนี้เสร็จแล้วหนึ่งเพลงสุดท้ายแล้วก็จะจบคลิปแล้วครับผม โอเค มันแน่นอนนะครับผม โอเคนะ
พี่หนุ่มเล่นเองไหม
พี่ขวัญเล่นเลยเดี๋ยวผม ผมจะร้องให้ครับผมเพลงแต่งเพื่อทุกคน
ร้องไห้
จะร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องไห้เลย
ซึ้งขนาดเลยอ่ะ
เพลงแต่งให้ทุกคนครับผมจริงๆอ่ะเป็นไงพี่ปอน
ครับแล้วครับ
อ๋อขอตัวขอตัวก่อน
โอเคครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะพี่ปอนต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนั้นเออพี่ปอนไม่ได้อยู่กับเราด้วยนะพี่ปอนเนาะ
อ่าใช่
อ่าไอพี่ปอนจัดอีกแก้วนึงปะ
งานเยอะงานเยอะ
จัดอีกแก้วนึงปะ
อ่าแก้วสุดท้าย
แก้วสุดท้ายแล้วกลับบ้านเลย
ก่อนจะล
อ่าโอเค
อ่าพอละ
าขอคำสโล
ขอส่งโคกใหม่นะ
สัญญาสนอย
นี่ครับผมอ่าส่งโคกมา อ่ะลองครับผมกลับบ้านเลยนะครับผมกินแล้วก็กลับบ้านเลย
ครับผม ดื่มแล้วก็ไปกลับบ้านเลยครับ
เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย อืมครับผมอืมรสชาติเป็นไงบ้าง
น้ำโคกอร่อยที่สุด
<laughs> โดนโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอพี่ปอนคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมอ่าไปแล้วครับ
ครับ
ช่อง YNP อยากจะเป็นกำลังใจให้คนไทยนะฮะที่ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนจริงๆที่ช่วยกันอ่า ขับเคลื่อนนะครับในผมผมรู้ว่าหลายคนหนักจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรการแพทย์แล้วก็หลายๆคนที่เผชิญกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นการตกงานรายได้อะไรต่างๆนะครับหลายคนหนี้สินมีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเนื่องจากปัญหาโควิดแต่ผมอยากจะเป็นกำลังใจและพวกเราอยากจะเป็นกำลังใจในการขับขานบทเพลงสักเพลงสุดท้ายเพื่อนๆลองฟังดูครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขวัญจะบรรเลงนะอะไรก็ได้พี่ขวัญแต่งขึ้นมาแล้วร้องผมเชื่อว่าทุกคนร้องออกมาจากใจและสื่อให้คนไทยได้ฟังในเพลงนี้ครับผมและจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับผมเก่งครับผมฟังเลยนะฮะ ขอจีเลยนะครับผม
เราจะฝ่าฟัน ไปด้วยกัน เราจะฝ่าฟันกับเรื่องนี้ไปด้วยกัน เราจะเป็นกำลังใจ ให้กันและกัน ให้ถึงวันนั้น วันที่เราได้ยิ้ม สู้
รู้ว่าเธอเหนื่อย กับปัญหาที่มาตอนนี้มันหนักเกินไป เราจะข้ามผ่าน ไม่ว่าปัญหาที่เข้ามา จะหนักหนาเพียงใด ให้เรามีแรงสู้ไป และเป็นกำลังใจให้กัน ถึงแม้ว่าวันนี้นานแสนนานกับปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้
ขอให้เราสู้ไป ในวันที่อาจจะเจอพ้นภัย แต่พวกเราจะเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนที่จะฝ่าฟันไป จะเป็นแรงศรัทธาแห่งความหวังในใจกล้าหาญ ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นสู้ต่อไป โอ้ ดวงอาทิตย์ยังขึ้น ดวงอาทิตย์ยังตก หากคุณล้มลง จงลุกขึ้นสู้ไป
ในวันที่มึงเหนื่อยล้าและมีน้ำตาต้องเช็ดหัวเข่าในวันที่มึงต้องเสียใจกับรักขี้เกียจที่มันน้ำเน่ามือขวาที่ถือปืนและมือซ้ายที่ถือแก้วเหล้ากับชีวิตดีๆที่ฝากไว้กับตีนเขามึงลองคิดย้อนไปในถิ่นที่มึงนั้นจากมายังมีคนที่รอคอยคือพ่อแม่ที่แก่ชราถ้าหากว่ามึงต้องตายเพราะความโง่เขลาและเบาปัญญาอย่าลืมซิว่าใครที่ทำให้มึงนั้นเกิดมาคิดย้อนไปในสิ่งที่มึงนั้นได้คิด อะไรเจ <laughs>
ว่าสิ่งที่มันกำลังทำเนี่ยหรอว่าสิ่งที่มันกำลังทำว่ามันถูกหรือมันผิด
โอเค ไอท่อนแรปเนี่ยมันเป็นท่อนที่แต่งให้คนที่กำลังคิดที่จะคิดสั้นกับปัญหาต่างๆก็เหมือนกับตอนนี้ที่เป็นปัญหาโควิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็นั่นแหละก็เลย เป็นกำลังใจทุกคนนะ อันนี้เราเราเราแต่งสดเราก็เลยแบบมันมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ใช่ไหมมันแต่งสดมันก็เลยแบบโอ้โหของพี่เจนที่เพราะนะท่อนของพี่เจนที่เพราะเลย
อ่า
นะครับ
ทอดพี่หนุ่มอะฮะ
เฮียเลยครับ
ว้าว ท่อนพี่หนุ่มไม่ได้เรื่องเลยเอาจริงๆจริงแต่พวกเราเป็นกำลังใจสู้ๆจริงๆนะเป็นกำลังใจทุกคนครับผมมีดวงอาทิตย์ขึ้นมีดวงอาทิตย์ตกครับผมชีวิตของเราอย่าท้อครับผมมีวันนี้อาจจะล้มมันพรุ่งนี้อาจจะขึ้นได้นะครับอย่าล้มและล้มยาวนะครับลุกขึ้นมาครับผมหลายคนเนี่ยที่ป่วยเป็นโควิดด้วยแล้วก็ติดโควิดอะไรเยอะมากมายก็เป็นกำลังใจครับผมสู้ๆกันไปนะครับผมเพื่อ ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ผมเป็นกำ
เราจะตาก็มอง
กำลังใจให้ทุกคนครับผมจากพวกเรา M PENG C YNP นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผม
ผม
กับบรรยากาศสวยๆครับยามเย็นแบบนี้เนาะ นี่ครับผมขอบคุณทุกคนนะที่อยู่ด้วยกันเคียงข้างกันเสมอนะฮะ
สู้ๆครับ
ครับผมสู้ๆนะพี่เจก็สู้ๆนะครับผมขวัญก็สู้ๆนะครับผม
ครับผม
ครับผม
โอเคพวกเราพี่ขวัญก็เป็นบุคลากรการแพทย์นะพี่เจก็ทำงานอะไรนะพี่เจ
ผมทำงานออฟฟิศครับ
อ่าทำงาน
<laughs> พนักงานทั่วไปก็เห็นใจนะหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยทำงานออฟฟิศมีความเสี่ยงมีความเสี่ยงนะครับไม่ว่าการเดินทางหรือว่า
<laughs> อ่า อืม
การอยู่ร่วมสังคมคนทั่วไปเหมือนกันเราไม่รู้ว่าใครที่เป็น ไม่สบายเอาคำว่าไม่สบายดีกว่านะเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเตือนหรือว่ามีป้ายห้อยว่าว่าคนนู้นเป็นคนนี้เป็นนะครับดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ save ตัวเองดูแลตัวเองดูแลคนรอบตัวให้ดีที่สุดครับผม
ครับผม ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะเราอะไรที่เสี่ยงสถานที่เสี่ยงสถานอะไรต่างๆเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ดูแลกันไปครับผมมีความสุขกับชีวิตครับใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วก็คุณจะมีความสุขเองกับชีวิตครับผมวันนี้ครับผมผมหนุ่มเอ็งซีและและและช่อง YNP ทุกๆคนครับผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม
ครับผม
ก็จริงๆว่าจะนอนนะแต่พี่ขวัญพี่เจก็ไม่น่าจะไม่ได้นอนเพราะว่าจะต้องไปทำงานกันต่อแต่ผมเองจะต้องนอนแน่นอนนะคืนนี้ที่นี่ผมนอนสองคืนแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่อง YNP ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับกับบทเพลงเพราะๆจากพี่ขวัญพี่เจทุกคนนะครับมิตรภาพครับผม เออชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร
ไม่ว่า
มันจะไปจบที่ตรงไหนไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไป ถึง